โรคเกาต์คือโรคที่เกิดจากกรดยูริกในเลือดสูง ร่วมกับมีอาการตกผลึกของเกลือยูเรตในข้อและทิชชูหรือเนื้อเยื่อต่างๆค่ะนำมาสู่อาการปวดบวมแดงร้อนที่ข้อและอาการแสดงของข้ออักเสบชนิดเฉียบพลันค่ะ สำหรับอาการของโรคเกาต์คนไข้จะมีอาการปวดบวมข้อแบบเฉียบพลันปกติแล้วในระยะแรกจะมีอาการประมาณ1ข้อมักจะเป็นข้อระยางล่างอย่างเช่นข้อนิ้วหัวแม่เท้าซึ่งเป็นตำแหน่งข้อที่พบบ่อยนะคะรองลงมาเป็นข้อหลังเท้าข้อเท้าข้อเข่าค่ะซึ่งลักษณะอาการปวดเนี่ยจะมีอาการปวดขึ้นมาทันทีนะคะมักจะปวดตอนช่วงกลางคืนหรือว่าอาจจะปวดหลังตื่นนอนตอนเช้าก็ได้โดยระยะเวลาในการปวดจะปวดมากที่สุดประมาณ 1-2 วันนะคะแล้วก็มีโอกาสหายได้เองภายในไม่เกิน 1-2 สัปดาห์ถึงแม้ว่าจะไม่ทานยานะคะส่วนในระยะหลังคนไข้อาจจะมีอาการของก้อนโทไฟหรือว่าโทฟัสงอกตามบริเวณรอบข้อนะคะหรือว่าบริเวณใบหูหรือตามบริเวณที่มีการเสียดสีก็ได้ซึ่งเกิดจากการสะสมของผลึกเกลือที่มากเกินไปซึ่งเกิดจากการที่ไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกวิธีค่ะนำมาสู่ข้อแหว่งกระดูกแหว่งแล้วก็ผิดรูปได้เช่นเดียวกัน ผู้ป่วยที่มีโอกาสเสี่ยงในการเกิดโรคเกาต์นั้นจะเป็นกลุ่มที่มีภาวะยูริกในเลือดสูงเป็นทุนเดิมนะคะซึ่งตัวยูริกในเลือดสูงเนี่ยสามารถเกิดได้จากหลายๆสาเหตุด้วยกันนะคะ1คือพันธุกรรม2คืออาหารบางชนิดที่มีสารพิวรีนสูงนะคะ3ยาบางชนิดเช่นยาขับปัสสาวะยาฆ่าเชื้อบางตัวนะคะ4ก็คือโรคบางโรคที่เป็นโรคร่วมของคนไข้นะคะไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดหรือว่าโรคสะเก็ดเงินหรือว่าโรคเรื้อรังต่างๆรวมถึงภาวะอ้วนหรือโรคอ้วนก็สามารถทำให้ยูริกในเลือดสูงและนำมาสู่ภาวะเกาต์หรือโรคเกาต์ตามมาได้ค่ะ จากปัจจัยเสี่ยงที่ว่าไปคือยูริกในเลือดสูงเกิดจากกรรมพันธุ์หรือพันธุกรรมได้แปลว่าโรคเกาต์สามารถเป็นโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ค่ะ อันดับแรกเลยคือจะต้องมีวินัยในการทานยา ซึ่งไม่ว่าคนไข้จะไม่ปวดข้อก็ต้องทานยาเพื่อลดระดับยูริกเอาไว้ป้องกันไม่ให้เกิดการกำเริบของโรคข้ออักเสบเกาต์ในอนาคตนะคะแล้วก็ต้องมาหาหมออย่างสม่ำเสมอนะคะอย่างที่2คนไข้ต้องระวังหรือว่าลดความเสี่ยงของการกระตุ้นให้เกิดเกาต์กำเริบอย่างเช่นคุมเรื่องอาหารนะคะแล้วก็ป้องกันเรื่องของการบาดเจ็บที่ข้อนั้นๆหรือการใช้งานข้อนั้นๆหนักเกินไปนะคะข้อที่3ก็คือเมื่อไหร่ที่ข้ออักเสบกำเริบแล้วเนี่ยแนะนำว่าจะต้องพักการใช้งานของข้อนะคะร่วมกับทานยาแก้ปวดลดการอักเสบตามแพทย์สั่งนะคะรวมถึงการประคบเย็นซึ่งจะช่วยลดอาการปวดบวมข้อได้ค่อนข้างเร็วค่ะและทำให้ข้อสงบเร็วโรคเกาต์จะเห็นได้ว่าเป็นโรคที่ไม่หายขาดนะคะเป็นหนึ่งในกลุ่มโรคเรื้อรังเนื่องจากมีพันธุกรรมเป็นส่วนเกี่ยวข้องนะคะดังนั้นผู้ป่วยที่เป็นโรคเกาต์แนะนำให้มาตรวจรักษาอย่างสม่ำเสมอถึงแม้ว่าจะไม่มีอาการปวดข้อก็ตามเพื่อรับประทานยาลดระดับยูริกเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเกาต์กำเริบในอนาคตค่ะ